ผมบอกอยู่สวัสดีค่ะ FC
เพลงเด้
ทุกท่านนะคะ แค่ลมผ่านมาขาก็อ่อนแรงบ่
อ่อนเลย
เอาขาเต้นไง
ตาย
เป็นบางส่วนนะคะ เพราะว่าเหล็กมันอาจจะ
ดันขึ้นมาหน่อยดิ
งอนิดนึงนะคะ
นี่ตัวกลางนี่เด้อ
ไม่ได้จะดึงไปเผยเผยเลยดิ
นี่ได้ระบาดชื่อจัด
เราก็ไปช่วยกันนะคะช่วยกันจับ
บายอันนึงก็ลุดอันนึงเนาะ ยากมันนะ อ้าว
อ้าว
ประจำที่บ่
หมดแล้วจักแล้วอ้าวยังพูดเดียวแล้วอ้าวแล้วมั้ง
นั่นเราเชือกมัดเอาได้ ต้องเอาน็อตมาเจาะเนาะ เอาสกรูมายิงไว้ยิงไว้รถ
โพ
สิรุดอยู่บ่
โพเปลี่ยนมุมแม่กล้องจะน่ะมันย้อนแสงนะ
เออมันเอาตะเวนล่ะ
<laughs> ให้มันเอาตะเวนโหลดบ่ ไม่มันแสงนะ โพนี่ เอามายืน
โอ้ยเขาตั้งไว้อย่างเหมาะเลย
ไม่ มันไม่มีที่ยืนมา
เอาละคุณนี่ จำแล้วก็เลี้ยว
จับมือมัน
ปุ๊นี่กับบ่ทาเลยเนาะปุ๊
โอ้ยแห้งหลายเนาะ
เขาแห้งหลายเนื้อปุ๊
แห้งหลายเฮ้ย
ยังวัยรุ่นอยู่เด้ จุ่มห้าเด้จะหา เข้าแล้วไม่ไหว
บ่แม่นอายุหน่อยเจ้านั่น ปัญญาเริ่มหน่อย เริ่มคุยไม่รู้เรื่องเนาะไอ้โห เรื่องใด
กำลังมึน
กำลังมึน
เขาเรียกว่าอายุน้อย
อืม
ยังมาหูจักภาษา
จ้า
60ไปแล้วแห้งมึน บ่รู้เรื่อง
ว่าปานเคยเห็นอันนี้ก็ได้
โอ้ย
โอ้ยผูกก็ได้เนาะ
เลยได้
เขาบ่ยอมรับเด้อไอ้โห ปฏิวัติเจ้ายังละมึน
ไม่มัดก่อนเหรอ
เอาเบอร์แกอยู่ในคู่ในห้องอันนี้
เอา เรามาเอายกฝั่งไหนก่อนยกฝั่งนี้ก็ได้ไหม เอาพร้อมกันเด้อมายกตรงกลางมาคนถือขาจับขาคนละขา
มายกมานี่ขึ้น เอามาแม่คานะ อยู่กลางคนหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้
มันนักหรอ
บอเดี๋ยวใจเย็นพอมันหัก
แล้วเขาทำเขาเนี่ย
ใจที่พูดมองกลางพูดมองมันนักสิ
เอาเอานี่
เอาหู้น่ะแหละ
เอาคือว่าเสียบ
โอ้ยขี้ตามันก็บ่เห็นละ
เราคู่เดียว
นี่เอาตัวชันนะ
โอ้ยไม่เอาอย่างนี้ตัวยาวตัวไหนตัวสั่นตัวที่จะเอามาใหม่นะ
มันบ่ได้ไปเก็บคุณเรา คุณอยู่ทางคุณ
เอา
เออ
อันนี้อันนี้
ก็เอาจากลงจากรถแล้ว
อันนี้ตัวชันสามตัว
แม่นบ่
อ้าว
นี่ขึ้นแล้ว
นี่ชันนี่
บ่แม่นมันอยู่ฝั่งคุณ
โอเค
นี่โมเมนต์เท่าไหร่
บ่อันนี้บ่แม่น
ค่อยเอาลงเอาขึ้นกันใหม่แล้ว
อันนี้อันตัวขาเก้า
หาชันอันนี้
ตัวขาเก่าเจ้าที่เอาขึ้นรถมันบ่
พี่พี่ขาสั่นพี่
อย่าเถียงไปนะอีพ่อ
อย่าเอามาใช้
เอออย่าเถียง
นี่
โพนอยู่พุ่น ตัวนี้สิเอามือ
เอาอันนี้มันคือบ่ท่อกัน นี่
นี่
ไหนหกอัน
ใส่มามัดบัด
หกอันนั่นแหละเขาขึ้นรถถูกแล้ว เอา
มัดบ่แม่
มัดทุกคนแบบนี้เอา
โอ้โหแน่นคักแท้บัด
มัดทุกคน
โอ้ขึ้นเทิงอยู่ มัดก่อนมัดก่อน
เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็น
โอ้
นะจ๊ะนะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะ
เล่นเก่าบัด
เธอจ้าใจเย็นเย็นนะจ๊ะ
ไม่ได้จะสิเอามาหยังก็ถ้าเอาขึ้นฝั่งคุณ
เออข่อยกระทาเอาขึ้นฟังพุ่นละ
จะว่างถือว่าหยังซะ
มาจังได
ขอยย่านไม่ได้ถือลูกๆค่ำๆกับเอา
สอดเข้ามาตรงนี้ ดึงลงมาตรงนี้
อันนี้ก็มัดบ่แม่นบ่นี่มัดเหมือนกัน
ครับ
มัดแบบเลย
เอาฮาร์ดเอา
สอดเท่านี้บ่
เฮ้ยบัตรอันนั้นนะคือบ่ให้สอน
โอ้ยอันนั้นจับใส่โลด
บู๊ยจักพร้อม
โอ้ยเว่าหยังก็เกรงใจคนโสดนะเด้
เออเกรงใจปู่นี่เด้อมันบ่เคยนั่น
อ
พี่ไม่ต้องน้องทำเอง
ปู่มันบ่ทัน จะคุยหยังกัน เกิดมากับบ่ทันเคยพ้อ
เจอแต่ลำใหญ่
โอ้ไม่ใช่
ค่อยไม่จับเด้อค่อยลงแบบนั้นเลย
จับไม่ให้เธอ
ปู่บอกกะ เมื่อบ้านเนี่ยนะสิถามไอ้ไผเบิ่ง เป็นประดาเพิ่นเว้ามา
แต่เคยพออันหน่อยเนาะ
อะไร
ปูเนาะเคยแต่พออันใหญ่เนาะปูเนาะ
ไอ้ไผก็สิว่ามาดูกัน
จ้า
รัดมาทางไหน
คนนี้ต้องเกิดที่เดียว
อะไรคะ
ใส่ใส่ใส่ถูก จ้า
โอ้
ไหนลูกไหนอยู่ไหน เออมากับใครเนาะมินน้อยเนี่ยเนาะ
ใส่ ใส่ทั้งเครื่องกวนจังใส่ทั้งใต้
มาสอดอันนี้มาเร็ว ใส่ทั้งเครื่องก่อนมันจังสอดทั้งเครื่องบ่ลุง
แอน
โอ้ยคอยเลยสอดทั้งเครื่องไปหาทั้งเครื่อง
โอ้เจ้าถนัดสอดอะไรเจ้าก็สอด
สอดไปโลดเนาะ
มาแล้วสอนมันถึงมีแขวยักเลย เวลายักแขวเนี่ยเวลาจะชีวิตยักแขวเนี่ย
มาสอดเร็ว มาสอดเร็วเร็วมาสอดช่วยหน่อย
สอดทั้งเครื่องก่อนจ้า
จ้า
เออ
ไปไงคะไปไหนคะ
มันแม่นสมมาพระควรแล้วก็ละถึง
มินจะไปไหนคะ
อืมนั่นแหละ
มินจะไปไหนคะ
ไปด้วย
ยักษ์เป็นบน
ฮะ
กูจะไป
อะไรเดี๋ยวลูก
ทำไม
ขอตังค์หน่อย
แม่ขอตังค์มินน้อยจะไปไหนคะอุ้ยไม่ได้หรอก
ไปบอกเปรี้ยว จะไปบอกเปรี้ยว
โอ
จะไปบอก
้
ให้ปูไปด้วย ทำไม ให้ปูไปด้วย
เอ๊ะ
อุ้มมินไว้ไหมให้มินไป
อุ้มไว้เลยอุ้มไว้เลย
ร้อนเด้อ ร้อนเด้อ
ช่วยยกก่อนเร็วช่วยยกก่อนเร็ว
เออก็ไปก่อนให้เขาออกก่อน
พวกเราทะเลลูก ไปกินน้ำเพอ
โอ้เกี่ยวเพิ่นเยอะไปเลย
ไปกินน้ำเพอ
ไปแนน
กินเด้อแนนคนละจังหวัด คนละเท่าไหร่
150
คนละ150คนแหละ
มีจากหารเดี๋ยวเบิ้งจากเอาไปทะเล ได้ขอสอง
มันมีแรงเงินได้เงิน
เงินอยู่ในบัญชีดิไม่หักเอาล่ะ
เอ็ด อีก
ฮะ
เอา
อ้าว
มา
ไหน
อืม
อีพอเอามาคืน
ดันมา
เดี๋ยวแป๊บนึงรอ เขาก่อนรอ
นี่ ตัวนั้นเด้แล้วบ่เท่า อ้าวมันบ่ นี่ ยกแล้วบ่บาด
เดี๋ยว
เดี๋ยวล็อกก่อนนะถึงมันยกนี่
แจ๋ว เดี๋ยวถือเข้าแม่นะลูก นี่แม่เราไปหามันนั่นนี่มาถือเข้าแม่นะ
อย่าใจร้อน
มันตั้งแล้วมันต้องยาวไปคุณได้ต้องได้ถือไปนำต้องได้หันไปนำเลย อายุเข้าแม่แน่
ปานของใหม่เนาะบัดนี้เนาะ
ใหม่เลย
แม่นเป็นของใหม่
เฮ้ยเห็นน้ำลุงดีฟังมันดีละ
เอาออกก่อนร้อยนึง
ใจเย็นเด้อ
ให้เพิ่นออกให้ก่อนร้อยนึงแม่อย่ามา
คนละเท่าไหร่
ตั้งให้ใจเย็นได้
ไอ้คนต่างไป
ออกเอามา100ก่อนก็ได้
ด้วยนะนี่แน่นเปรี้ย เดี๋ยวเราก็จะยกไปที่เดิมนะทุกคนเนาะ
โอ้ยมินน้อยดีใจมากเลย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
อะไรนะ
FC ทุกท่าน
มินน้อยงง
เอาว่าแล้วเขา แจ้ง
ไปถ่ายฝั่งนู้นดูไอ้ที่
ตำรวจมาจับเราเลยเสียค่าปรับก่อน
มีน้ำในเด้อเนี่ย
ปีนี้ไม่เข้าต่อ
ดูก่อนลงเด้อปุ๊ก
จ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ปุ๊ดูอันนี้ด้วยเด้อปุ๊